สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปเกม อ่า Adelamyth นะครับ อันนี้เนี่ยผมเล่นเกมทำภารกิจเล่นไปเล่นมาก็สนุกดีนะครับ ก็โหลดมาเล่นเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเล่นเซิร์ฟ อ่า สี่สิบหก นะ อ่ะ เซิร์ฟ สี่สิบหก นะครับ ไม่ใช่ดิ เซิร์ฟ สองร้อยสี่สิบหก นะ อ่ะ ก็เพิ่งสร้างได้ประมาณ สอง วันนะครับ ดูก่อนใช่ไหม อ่ะ สอง วันนะครับที่เล่นมา ทีนี้มาเปิดกาชาก่อนนะครับ อ่ะ ตัวสุ่มกาชามี หกสิบ นะ ไอตัวส้มๆนะครับ กดไป อ่ะ กดฟรีหนึ่งครั้ง แล้วเราค่อยสุ่ม อ่า เขาเรียกว่าอะไร สิบครั้งนะครับ ไป อ่ะ ได้ห้าดาวมาแล้ว อืม ห้าดาวตัวนี้นี่ก็พอใช้ได้อยู่นะ แต่ว่าอยากได้ตัว ตัวธาตุมืดนะครับ อ่ะ ก็เปิดไปอีก โอ้โห ธาตุไฟ ตัวนี้ได้เป็นสี่ดาวนะ อ่ะ โอเค ได้ห้าดาวสองตัว ตัวนี้นี่ก็ใช้ได้นะครับ เมอร์ลิน อ่ะ เมอร์ลินกับแมรี่นะครับ อ่ะ เปิดต่อ อืม โอ้โห ตัวสีดาว เปิด อ่ะ โอเค ได้ธาตุแสงมา ตัวนี้นี่ก็โหดอยู่นะ อ่ะ เปิดไปก่อน อืม อ่ะ เปิดไปให้มันครบนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้ อ่า พวก สามสี่ ดาวนะครับ เอาไว้อัพ อ่ะ ก็เปิดไป อ่ะ โอเค คือก็ได้ตัวดีๆมาอยู่นะ อ่ะ ได้ ตัวห้าดาวตัวนี้ นี่มันโหดเลยนะ คือมันเป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ก็ไม่รู้จะอ่านยังไง อ่ะ ล็อกไว้ก่อน เฮ้ย ได้ตัวนี้มาเอาไว้อัพต่อนะ เอาตัวไหนไปย่อยเดี๋ยวโห ผมใช้ทุกตัวเลย อ่ะ เอาเก็บไว้ก่อน รอปั้นห้าดาวนะครับ แล้วค่อยอัพเป็น อ่า ตัวนี้เนี่ย อัพเป็นหกดาวนะ แต่ถามว่าตัวไหนโหดสุดนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ย อ่ะ ก็คือตัวนี้นะครับที่ผมชอบสุดละ อ่ะ เบียเรียลนะครับ อ่า ตัวไหนอีกอะ เบียเรียล ไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ชอบ มีเบเรียล แล้วก็ตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยสฟินนะครับ อ่ะอย่างชอบเลย ตัวท่าแสงนะครับเพียนเขาใช้กันดีๆนะ ก็จะมี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะมอสเซต อ่ะ ก็เล่นไปเรื่อยกำลังศึกษาอยู่นะครับ ผมมองก็เล่นไปแก้เบื่อก็สนุกอยู่นะ เดี๋ยวรับเพจก่อน อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับมาเปิดกาชาเล่นๆกัน